สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน วันนี้เราจะมาเตรียมของกลับไทยนะคะพี่น้อง ของหลายแฮงคัก เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋ากลับเมืองไทยบ้านเฮาจ้า มื้อนี้เก็บของนะจ๊ะพี่น้องค่ะ เก็บเสื้อผ้า กระเป๋า เสื้อผ้าหลายแฮงพี่น้อง เอาซื้อเสื้อผ้าซื้อหยังไปให้ลูกให้เต้า เก็บเข้าแล้วก็เก็บออก วันนี้เก็บให้พ่อใหญ่โอป้านำนะคะ 왜요, 오빠 왜? 안 해? 응? 왜요? 25 กิโล สิใส่จั่งใดล่ะ 25 กิโล เอ้ย เออ 20 กิโล เฮ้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  10 กิโล
일로 와.
바빠 기다려.
미야, 잠깐 이리 와.
10.
미야, 잠깐 이리 와.
เสี่ยวปลาหมึกยักษ์ไปฝากที่พ่อพี่น้อง ที่ไปซื้ออีกอยู่ เอาที่ไปซื้ออีกอยู่ ปลาหมึกยักษ์ เสี่ยวไปฝากพ่อใหญ่แหลม <laughs> ปลาหมึกยักษ์เสี่ยวไปฝากพ่อแหลม ย่าข่อยซื้อมาให้ เอาไปฝากเฒ่าดอง ปลาหมึกยักษ์ <laughs> เสี่ยวไปฝากเฒ่าดอง มันต้องแพ็คใส่ถุงอันนี้แหละ จั่งสิเอาไปได้ แต่ซั้นมันสิเหม็น แต่ว่ามันหยาบพี่น้อง มันกินยาก คือมันหยาบ ปลาหมึกก็ได้ มันหยาบแฮง ของได้คนละ 25 กิโล แต่ว่าพ่อใหญ่โอป้าลาวซื้อ ลาวเอาแค่ 7 กิโล พ่อใหญ่โอป้า ได้ครีม ได้เสื้อผ้า มื้ออื่นจั่งสิไปเอาของนำอีแม่ อีแม่ซื้อโสม อีแม่ซื้อโสม มื้ออื่นสิไปเอาของนำลาวอยู่ซองน้ำ ลาวซื้อโสม ซื้อลูกอมโสม ซื้ออันบักพลับมาให้ ได้กระเป๋ากระเป๋าแล้วพี่น้อง ไปฝากพี่ต้อนน้อง